ครับ อี พี สาม ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม เช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เวลานี้ก็จะหกโมงกว่าแล้วล่ะ เส้นตรงนี้ อยู่ในเขตรับผิดชอบของอบต.นราภิรมย์ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม แถวนี้จะมีโรงงานเยอะนะ โรงงานจีน แถวเนี้ย แล้วก็เข้าไปข้างใน เป็นทุ่งนา เข้าไปข้างในโน้นยังจะเป็นอันนี้อยู่ โรงงานสเปนเดอร์ วิทยุสื่อสารสเปนเดอร์ แล้วก็ข้างในโน่นทางโน้น ที่วัดก็ อยู่ข้างหลัง ที่วัดเรา เนี่ยโรงงานจีนเยอะ เอามาขึ้นเป็นโรงงาน บรรยากาศยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ ดูดิ ธรรมชาติอยู่ ตรงนี้คือเข้าทางด้านหลังสวนไร่สวนของพี่นุมา อนาคตแถวนี้ผมว่า ต่อไปก็น่าจะเป็นไร่สวนโรงงานหมดนั่นแหละ เนี่ยนะ ยังเป็นโรงงาน เช้าโรงงาน จะเป็นโรงงานของทาง อะไรเจิ้นหลงฟู้ดจำกัดอะไรเนี่ย จะเป็นทุนจีน เป็นทุนจีนมาลงนะ ทุนจีนมาลง โรงงานเยอะแยะ วันนี้ไม่เจอพระ พระพม่า วันนี้ไม่เจอท่าน มางวดก่อนนะเจอท่านบิณฑบาต แต่งวดนี้มาไม่เจอ นี่ฮะ ตรงเนี้ยฮะ จะเป็นวัด ของพม่า วัด ข้างในวัดพม่า เลี้ยวข้างหน้านี่แหละ เลี้ยวซ้าย ตรงนี้จะเป็นวัดพม่านะพี่วัดเนี้ย เลี้ยวซ้าย เข้าด้านหลัง สวนของพี่นุมา ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปสวนพี่นุมา บรรยากาศก็ อย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ สวนพี่นุมาเช้าๆ